สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้จะมารีวิวกระเป๋าตังค์ของ Louis Vuitton นะคะ เป็น Small Leather Good หรือเรียกสั้นๆว่า SLG มีด้วยกันทั้งหมด 4 ชิ้น เป็นชิ้นที่ใช้งานจริงแล้วก็มีความชื่นชอบนะคะ เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ เรียกว่า Compact Curious Wallet สีที่เห็นนี้เรียกว่าสีนอหรือว่าสีดำนั่นเอง เขาทำจากหนังทั้งหมดเลยนะคะ หนัง monogram Empreinte หรือบางคนเรียกว่า Emprint ตัวพริ้นของเขาจะมีความหนาแล้วก็ลึกมาก หนังของเขาจะมีความนิ่ม ยิ่งเวลาที่เราใช้ไปนานๆ ยิ่งจะมีความนิ่มนะคะ ด้วยที่ว่าเราสัมผัสเขาบ่อย เขาก็มาพร้อมกับอะไหล่สีทอง ตรงนี้เป็นตัวกระดุมเปิดปิดแม่เหล็ก เขาก็จะเขียนคำว่า Louis Vuitton รูปทรงของกระเป๋าเป็นรูปทรงของซองจดหมายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านหลังก็จะเป็นตัว LV กำหัวกำหางกันนะคะ ด้านข้าง เปิดปิดตรงนี้เป็นกระดุมแม่เหล็กนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเขียนคำว่า Louis Vuitton ด้านหน้าตรงนี้นะคะจะมี1ช่อง ซึ่งเราสามารถใส่ card ใบเสร็จได้นะคะ เปิดออกมานะคะ เขาก็จะมีช่องเสียบการ์ดทั้งหมด4ช่อง ตรงนี้ก็จะเขียนคำว่า Louis Vuitton Paris Made in France ด้านนี้นะคะ เขาก็จะมีช่องใส่พวกบิลใบเสร็จต่างๆ หรือว่าใส่การ์ดเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ช่องตรงกลางตรงนี้เป็นช่องซิป ซิปของเขาก็มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ช่องนี้สามารถใส่เหรียญแล้วก็ใส่ card หรือว่าบิลใบเสร็จต่างๆได้นะคะ นี่เป็นส่วนของด้านหน้านะคะ มาดูตรงด้านบนนะคะ ช่องนี้นะคะ ลึกมากนะคะ สามารถใส่เงินสดบิลใบเสร็จได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ เขาบอกนะคะว่าตัวนี้นะคะ กระเป๋าใบนี้ทำจากหนังชิ้นเดียวนะคะ ก็เป็นใบที่ชื่นชอบอีกหนึ่งใบ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีขายแล้ว คือตัวเองซื้อมาน่าจะประมาณปี 2015 หรือ 2016 นะคะ ก็ใช้งานได้ดีมากเลย ส่วนขนาดของเขานะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ มันเป็นรุ่น Compact ซึ่งมีขนาดกลางไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้เล็กมากนะคะ เป็นขนาดกำลังพอดีเลย ส่วนตัวแล้วชื่นชอบในกระเป๋าสตางค์ใบนี้บ้างนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ เรียกว่า Round Cone Purse เขาก็ทำจาก monogram canvas นะคะ มาพร้อมกับอะไหล่สีทอง ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ส่วนด้านล่างของเขานะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังครึ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งหนังของเขานี่ก็เริ่มมีความดำแล้วนะคะ ด้านบนก็จะเป็นซิปนะคะ ตัวซิปของเขาจะเป็นอะไหล่สีทองอ่อนๆ ตัวอะไหล่ดูไม่ค่อยมีความแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เป็นรอยขูดขีดง่าย ซิปของเขานะคะ เปิดง่าย เวลาเปิดก็จะบีบตรงนี้นะคะ ปากเขาก็คือจะอ้าออก สามารถใส่เหรียญได้เยอะ ด้านในก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เขาก็จะเขียนคำว่า Louis Vuitton Paris Made in France คือเขาสามารถใส่เหรียญได้เยอะนะคะ รุ่นนี้รูปทรงของเขาเป็นรูปทรงที่เป็นรูปทรงกลมเลยนะคะ ชอบมากนะคะ ส่วนตัวแล้วก็ซื้อกระเป๋าใบนี้นะคะ มาใส่เหรียญโดยเฉพาะ เพราะว่าคือเหรียญถ้าเราให้เขาอยู่ในส่วนของเขาเวลาหยิบจับมาใช้งาน มันก็สะดวกแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวเองอยากได้เพิ่มมาอีกหนึ่งใบนะคะ เป็นรุ่นที่เขาออกในช่วงคริสต์มาสนะคะ ซึ่งจะมีลายการ์ตูนนะคะ ราคาของเขานะคะ ตอนนี้เนี่ย เพราะว่าในเว็บไซต์เนี่ยเขาไม่มีขายแล้ว เป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะคะ ยังไงนะคะ ก็ลองเช็คที่เว็บไซต์ของ Louis Vuitton อีกทีนึงนะคะ เป็นรุ่นที่หลายๆคนก็ชื่นชอบนะคะ ส่วนตัวแล้วชอบมาก เขาใช้งานได้ดี แล้วก็ใช้งานได้ทนมากค่ะ ชิ้นต่อมานะคะ เรียกว่า Zippy Coin Purse ตัวนี้ทำจากหนัง Monogram Empreinte นะคะ ซึ่งหนังของเขาเนี่ยจะให้ลุคที่ดูหรูแล้วก็แพงมาก เขาก็มาพร้อมกับอะไหล่สีทองตัวนี้นะคะ อะไหล่เขาก็จะมีความแข็งแรง ในตัวปริ้นของเขานะคะ จะมีความหนาแล้วก็ลึกมาก ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านหลังของเขาก็จะเป็นตัว LV กับหัวกับหางกันแบบนี้นะคะ ตัวซิปของเขาก็จะยาวมาขนาดนี้เลยนะคะ เปิดออกมานะคะ จะมีช่องกลาง1ช่องนะคะ ตัวนี้สามารถใส่การ์ดหรือว่าบิลใบเสร็จได้ ส่วนช่องนี้นะคะ เราสามารถใส่เงินสดได้ บิลใบเสร็จได้ แล้วก็จะมีช่องเสียบบัตรด้วยกัน2ช่อง แล้วก็จะมีอีก1ช่องนะคะ ซึ่งเราสามารถใส่การ์ดได้เพิ่ม แล้วก็เงินสดด้วย มาดูอีกฝั่งนี้นะคะ เช่นกันนะคะ คล้ายๆกับฝั่งนี้เลย ช่องนี้ก็สามารถใส่พวกเงินสดได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเหรียญนะคะ แล้วก็ช่องเสียบบัตร2ช่องนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องใส่บัตรอีก1ช่องนะคะ ก็คือเขาทำ2ฝั่งนี้คล้ายกันเลยนะคะ ในช่องตรงกลางนะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะเขียนคำว่า Louis Vuitton นะคะ Paris Made in France นะคะ ซึ่งข้างๆเขาก็เปิดออกได้กว้างมากนะ เขาเป็นกระเป๋าตังค์ที่มีขนาดเล็กนะคะ สามารถบรรจุได้เยอะ แล้วก็เวลาเราใช้กับกระเป๋าสะพายขนาดมินิเขาไม่กินพื้นที่นะคะ เรายังเหลือพื้นที่เยอะได้ใส่ของอย่างอื่นเพิ่มนะคะ รุ่นนี้ก็มีด้วยกัน3สี ราคา 410 ปอนด์ เป็นราคาของประเทศอังกฤษนะคะ เป็นใบที่ชื่นชอบอีกหนึ่งใบ แล้วก็ใช้งานเขาบ่อยมากค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ เป็นรุ่น mini pochette นะคะ มาในลายของเดมี่อาซัว ด้านหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงกลางช่องตรงกลางเขาจะเขียนคำว่า Louis Vuitton Paris ด้านข้าง ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะด้านหน้าด้านหลังเขาเนี่ยจะทำเหมือนกัน เขาก็มาพร้อมกับอะไหล่ สีทองนะคะก็จะมีซิปในส่วนนี้แล้วก็จะมีโซ่ในส่วนของโซ่นะคะเขาก็สามารถถอดได้คือถอดได้ฝั่งเดียวนะคะ ก็จะมีการมาคล้องตรงนี้ นะคะ ในส่วนของอะไหล่นะคะก็คืออะไหล่ตรงซิปของเขาเนี่ยจะเป็นสีทองอ่อนมีความกลวงก็คือส่วนตัวนะคะมองว่ามันเป็น อะไหล่ที่ดูถูกนะคะไม่แพงนะคะแล้วก็ ดูขูดขีดได้ง่ายนะคะ ในส่วนของตัวสายตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นสีทองเข้มนะคะ แล้วก็ดูแข็งแรงนะคะถ้ามาเปรียบเทียบกันกับตรงซิปนะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ มีสีที่แตกต่างกันนะคะคือคนละเรื่องนะคะอย่างที่บอกตัวเองมองมันเป็นกลวงๆนะคะดูแบบไม่แข็งแรงดูถูกๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเขียนคำว่า LV ทั้งสองฝั่งเลยนะคะซึ่งเขาก็เพิ่งสังเกตเห็นนะคะว่าลักษณะของอะไหล่เนี่ยเขาทำมาแตกต่างกันนะคะ เปิดออกมาด้านในนะคะก็จะเป็นช่องโล่งๆหนึ่งช่องสีของเขาก็จะเป็นสี ครีมๆนะคะดูแลก็ค่อนข้างยากก็ต้องดูแลให้ดีหน่อยนะคะอย่าแบบว่าเอาปากกาลงไปเพราะจะเป็นรอยขูดขีดได้ง่ายนะคะ ในส่วนของหนังนะคะก็จะมีแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวนะคะก็จะเขียนคำว่า Louis Vuitton Paris Made in France นะคะ ตรงนี้ก็เป็นรอยปากกาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> แบบว่าสกปรกนะคะ ส่วนตัวนะคะเวลาที่ใช้กระเป๋ามินิพุเช่ใบนี้นะคะก็จะใช้ใน2รูปแบบด้วยกันก็คือแบบแรกนะคะคือกรณีที่แบบเร่งรีบมากนะคะก็จะ ใส่นะคะเป็นกุญแจขับรถนะคะ แล้วก็เป็นเงินสด มีลิปสติกนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคือการ์ดต่างๆนะคะก็จะใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะออกไปแบบนี้เลยนะคะกรณีแบบว่าเราเร่งรีบนะคะอีกกรณีหนึ่งนะคะ คือเวลาที่เราใช้กับกระเป๋าสะพายใบอื่นนะคะ ก็จะ ใส่นะคะมีลิปสติก ไหมขัดฟัน ลูกอมนะคะ แล้วก็น้ำหอมขนาดพกพานะคะแท่งก็ค่อนข้างยาวนะคะ ก็จะใส่ไปประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีลิปมันเพิ่มไปอีก ในกรณีที่ใช้งาน mini pochette นะคะเขาก็เป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้ดีบรรจุของได้เยอะนะคะก็สามารถสะพายได้2รูปแบบด้วยกันก็เป็นอะไรที่ดีงามรุ่นนี้ก็หายากแล้วนะคะซึ่งหลุยส์วิตตองไม่แน่ใจว่าเขาจะทำออกมาขายอีกหรือเปล่าหรือว่าจะทำออกมาขายเฉพาะในช่วงคริสต์มาสหรือว่าเป็นลักษณะ Limited Edition นะคะยังไงก็ต้องลองเช็คดูจากเว็บไซต์หลุยส์วิตตอง นี่ก็เป็น small leather good ทั้งหมดที่มีนะคะในแบรนด์ของ Louis Vuitton ซึ่งทุกใบที่มีนะคะก็ใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานได้คุ้มค่ามากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไปพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย